ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะ โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาบ้านดุงยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่บทเรียนในเนื้อหานะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องการสลับที่ของการบวก โดยครูอารีรัตน์ ทวีเศรษฐ์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูจะขอทบทวนการบ้านครั้งที่แล้วนะคะ นั่นก็คือในหน้า ยี่สิบหก นะคะ เป็นการบวกแบบมีตัวทดนะคะ อย่างเช่นข้อแรกค่ะ แปดบวกหก เป็น สิบสี่ ใส่ สี่ ทดหนึ่งนะคะ มีตัวทดด้วย เสร็จแล้วก็ตัวทดบวกกับหลักสิบนะคะ ได้ ห้า ค่ะ ข้อที่สองค่ะ เก้าบวกหก ได้ สิบห้า ใส่ ห้า ทดหนึ่ง ผลลัพธ์ในหลักสิบก็จะเป็นตัวทดหนึ่งบวกกับหก ผลลัพธ์ในหลักสิบก็จะเป็น เจ็ด นะคะ คำตอบคือ เจ็ดสิบห้า ค่ะ ไปดูข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามนะคะ คำตอบคือ หกสิบสี่ ค่ะ ข้อที่สี่ คำตอบคือ เจ็ดสิบเอ็ด ข้อห้า เจ็ดสิบสอง ข้อหก แปดสิบเจ็ด นักเรียนดูด้วยนะคะว่าตัวทดใส่ตรงหรือเปล่านะคะ เช็คคำตอบของตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่เจ็ด ตอบ เก้าสิบเอ็ด ข้อที่แปด ตอบ เก้าสิบสาม และข้อที่เก้า ตอบ หนึ่งร้อย นะคะ และการบ้านอีกข้อนึงก็คือการแสดงวิธีทำนะคะในการบวกนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ การแสดงวิธีทำของการบวกคือตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบนะคะ อ่า อย่างเช่นตัวนี้นะคะ หลักหน่วยตรงหลักหน่วย หลักสิบตรงหลักสิบเรียบร้อยนะคะ ไปบวกในหลักหน่วยเลยค่ะ หลักหน่วยคือ เจ็ด บวกอยู่กับ แปด นะคะ ผลลัพธ์ในหลักหน่วยคือ สิบห้า นะคะ ใส่ ห้า ทดหนึ่ง ในหลักถัดไปนะคะ ต่อไปในหลักสิบค่ะ ในหลักสิบตัวทดหนึ่งบวกหกบวกสอง ผลลัพธ์ในหลักสิบคือ เก้า นะคะ ข้อที่หนึ่งตอบ เก้าสิบห้า ค่ะ ต่อไปดูเฉลยข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองคือ เก้าสิบสี่ ค่ะ มีตัวทดด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามตอบ แปดสิบ นะคะ อ่า อันนี้คือการบ้านที่คุณครูสั่งครั้งที่แล้วในคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวการบ้าน อ่า ก่อนหน้านี้เดี๋ยวคุณครูจะทยอยเฉลยให้นะคะ ในหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ หัวข้อก็คือการสลับที่ของการบวกจำนวนนับสองจำนวนนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูหลักการการสลับที่ของการบวกนะคะ อย่างเช่นจากรูปนะคะ รูปหัวใจนะคะ สามกับสี่นะคะ ก็คือสามบวกอยู่กับสี่ ผลลัพธ์เท่ากับ เจ็ด นั่นเองนะคะ ถ้าเราสลับที่กันนะคะ ตัวตั้งกับตัวบวกนะคะ สลับที่กัน เดิมตัวตั้งเป็นสาม สลับที่มาเป็นตัวตั้งเป็นสี่ บวกอยู่กับสามนะคะ ผลลัพธ์ก็เป็นเจ็ดนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราจะเอาสามบวกกับสี่ หรือจะเอาสี่บวกกับสาม ผลลัพธ์ก็เป็นเจ็ดเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการสลับที่ของการบวก ต่อไปค่ะ เป็นแท่งจำนวนแล้วนะคะ เป็นแท่งจำนวน แท่งจำนวน ในรูปแรกนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมแรก มีจำนวนเท่าไหร่คะ ยี่สิบสาม กับอะไรคะ กับ โอ้ ขอโทษค่ะ แท่งจำนวนอันแรกนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีดำนะคะ เป็น ยี่สิบสอง กับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีเหลืองนะคะ เป็น ยี่สิบสาม นะคะ เพราะฉะนั้นเขียนเป็นได้ เขียนได้ว่า ยี่สิบสอง บวก ยี่สิบสาม เท่ากับ สี่สิบห้า นะคะ ตามรูป เพราะฉะนั้นถ้าเราสลับที่กันนะคะ สลับที่ของการบวกนะคะ เอา ยี่สิบสาม มาเป็นตัวตั้งบวกอยู่กับ ยี่สิบสอง นะคะ ผลลัพธ์ก็ยังเป็น สี่สิบห้า เหมือนเดิมนะคะ คราวนี้เราไปดูอีกตัวอย่างนะคะ การสลับที่การบวกนะคะ เป็นจำนวนตัวเลขบ้าง ตัวตั้งเป็น หกสิบเจ็ด ตัวบวกเป็น สิบสาม นะคะ ถ้าเราใช้หลักการของของการสลับที่ของการบวกนะคะ อ่า ก็จะเป็นเท่ากับ สิบสาม บวกอยู่กับ หกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ อันนี้คือการสลับที่ของการบวก หกสิบเจ็ด เป็นตัวตั้งบวกอยู่กับตัวบวกคือ สิบสาม พอสลับที่กันนะคะ มันก็ยังมีค่าเท่ากัน เพราะนั้นก็จะเท่ากับ สิบสาม บวกอยู่กับ หกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ไปดูต่อนะคะ ในข้อต่อไปคือ ยี่สิบสาม เป็นตัวตั้งบวกอยู่กับ เก้า นะคะ เพราะนั้นใช้หลักการของสลับการสลับที่กันนะคะ เก้า บวกอยู่กับ ยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อถัดมา ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ บวกอยู่กับ ห้าสิบหก เท่ากับ ห้าสิบหก บวกอยู่กับ แปด เพราะฉะนั้นช่องสี่เหลี่ยมสลับที่กัน ช่องสี่เหลี่ยมก็จะต้องเป็น แปด นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ ข้อสุดท้ายด้านล่างสุดนะคะ ช่องสี่เหลี่ยม ช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ เก้าสิบ บวก เก้า เพราะฉะนั้นช่องสี่เหลี่ยมแรกสลับที่กันไปก็จะเป็น เก้า บวกอยู่กับ เก้าสิบ นะคะ คราวนี้สรุปง่ายๆเลยนะคะ การสลับที่ของการบวกนะคะ จากตัวอย่างที่คุณครูยกมานะคะ สรุปได้ว่าการบวกจำนวนสองจำนวนใดๆ สามารถสลับที่จำนวนทั้งสองโดยที่ผลบวกยังคงเดิมนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการสลับที่นะคะ สลับที่กันแล้วคำตอบก็ยังคงเดิมนะคะ เขาเรียกว่าการสลับที่ของการบวก คราวนี้งานหรือการบ้านที่จะให้นักเรียนทำนะคะ จะอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ข้อหนึ่งใหญ่และข้อสองใหญ่นะคะ ให้นักเรียนเติมคำตอบลงในช่องว่างนะคะ เพื่อให้คำตอบนั้นถูกต้องนะคะ โดยใช้หลักการของการสลับที่ของการบวกจำนวนสองจำนวนนะคะ ให้นักเรียนทำมาให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยในครั้งถัดไป แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ